ครับหลังจากที่เรา cover เนื้อหาหลักทั้ง 5 หมวดไปแล้วนะครับ ก็จะได้มาสรุปนะครับใจความสำคัญให้พร้อมเพรียงกันอยู่ใน 1 หน้านี้แหละครับ ทั้ง 5 หมวดครับเรียนรู้อะไรกันไปแล้วบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยโครงสร้างทางเศรษฐกิจของไทยนะครับ ขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ในอาเซียน แต่ว่าถ้าดูรายได้ต่อหัวนั้นอยู่ในอันดับที่ 4 นะครับ เศรษฐกิจไทยก็แน่นอนก็เหมือนกับ เศรษฐกิจอื่นๆในอาเซียนนะครับที่พึ่งพาการค้าต่างประเทศสูงครับ ระดับเขาเรียกว่า trade openness นะฮะสูงทีเดียวครับ แล้วก็ ในฝั่งการผลิตนั้นนะครับ เศรษฐกิจไทยยังพึ่งพาอุตสาหกรรมการผลิตหรือว่า manufacturing เนี่ยอยู่สูงมากๆเลยนะครับ ถึง 1 ใน 3 ของ GDP เลยครับ เกิดอะไรขึ้นกับ manufacturing กระทบทันทีนะฮะต่อ GDP ของประเทศไทยครับ ก็ยังเป็นความเสี่ยงของเศรษฐกิจไทยอยู่นะครับในเรื่องของการกระจุกตัว ของ GDP ในหมวด manufacturing เนี่ยนะครับ ในส่วนของการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับรายได้ต่อหัวเติบโตได้ค่อนข้างดีเลยนะครับใน 3 ทศวรรษหลังครับ แต่ว่าเมื่อดูย้อนหลังนะตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมานะครับอัตราการเติบโตของ GDP นั้น เริ่มต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนแล้วนะครับ แล้วก็ปี 2014 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ เศรษฐกิจไทยถูกคาดไว้ว่าจะโตได้ต่ำที่สุดในอาเซียนนะครับ ปี 2015-2016 อาจจะดีขึ้น แต่ก็ยังอยู่ในโซนที่ถือว่าต่ำอยู่ดีนะครับ ในส่วนของความสามารถในการแข่งขันนะครับ เศรษฐกิจไทยอยู่ในขั้นที่แข่งด้วยประสิทธิภาพครับ แล้วก็วัดอันดับกันเนี่ยในโลกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ของไทยเราอยู่อันดับที่ 37 ของโลกครับ หรืออันดับที่ 4 ในอาเซียนนั่นเองครับ อุปสรรคสำคัญเลยนะครับในการทำธุรกิจในประเทศไทยครับ คือภาครัฐครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอร์รัปชันนะความมั่นคงของรัฐบาล ความไร้ประสิทธิภาพด้านนโยบาย แล้วก็ความไร้ประสิทธิภาพของหน่วยงานราชการล้วนแล้วแต่เป็นปัญหา ที่สำคัญ ในการทำธุรกิจในประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะครับ ไปดูเรื่องของคุณภาพชีวิตครับ คุณภาพชีวิตคนไทยเราดีขึ้นเยอะนะครับ เรื่องของความยากจนก็สามารถที่จะทำให้ลดลงไปเยอะมากนะครับในช่วง3ทศวรรษหลังครับ การกระจายรายได้ไม่ได้แย่อย่างที่หลายคนคิดนะครับ ดูแล้วออกจะดูอยู่กลางๆด้วยซ้ำนะครับ เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอาเซียน คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น ในหลายมิติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุขัยรายได้ แล้วก็การศึกษาครับ ปัจจุบันคุณภาพชีวิตของชาวไทยเราดีที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ในอาเซียนนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ จุดแข็งของเราเลยก็คือเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมหภาคนะครับ ของไทยเราถือว่าดีมากนะครับ เมื่อเทียบกับประเทศบ้าน อันนี้ก็จะเป็น สรุป สัก 2-3 นาทีแหละครับเนื้อหาโดยรวมที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับทั้ง 5 หมวดในเรื่อง การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยเราเองนี่แหละครับ ก็ครบถ้วนนะครับกับชุดความรู้เศรษฐกิจอาเซียนตอนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในประเทศไทยของเราครับก็ สามารถเรียนรู้ต่อเนื่องกันได้นะครับที่ www.chartingthailandeconomy.com ครับแล้วก็ ในโอกาสที่ทุกท่านกำลังจะเข้าสู่ AEC ปี 2015 นะครับเราฐานะที่เราเป็นคนไทยนะฮะก็จะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับโครงการอาเซียนแชมเปี้ยนนะฮะหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคนไทยจะไม่ได้เข้าไปเป็นแค่ส่วนหนึ่งของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับแต่จะต้องเข้าไปเป็นแบบแชมเปี้ยนครับเข้าไปแล้วรู้จุดเด่นรู้จุดด้อยของตัวเองนะครับรู้จักเอาประโยชน์ตักตวงผลประโยชน์ออกมาให้ได้ครับจากโอกาสที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับ AEC ปี 2015 นี้นะครับ แล้วก็ถึงตรงนี้ก็ต้อง ขอบพระคุณที่ติดตามเรียนรู้กันมานะครับแล้วก็สามารถที่จะดูเรื่องของตอนของประเทศอื่นๆต่อไปได้นะครับสำหรับเรื่องของประเทศไทยวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณที่ติดตามเรียนรู้กันมาครับสวัสดีครับ